เสร็จงานวันนี้นะครับมาสานต่อจากตรงนี้กันอีกหน่อย อ่าอันนี้ลองใส่หลอดไฟสัญญาณเครื่องแล้วนะนะครับ ไม่ติดโค้ดด้วย สตาร์ทง่ายๆแล้วนะ รอบเครื่อง ตอนนี้เดินเบาอยู่ประมาณนี้ เดินเบาประมาณนี้ครับประมาณพันสามร้อยรอบนะ ประมาณพันสามร้อยรอบจะไปแปะไว้ไหนดีวะเนี่ย วางไว้นี่ก่อนแล้วกัน เนี่ยนะครับ เนี่ยมันขับได้บ้างไม่ได้บ้างอ่ะสะดุดแล้วนะ อ่ะ แต่พอเครื่องร้อนปุ๊บอ่าดูเหมือนจะปกติเลยนะแต่พอไปขับจริงแม่งพาไปดับ สามสี่รอบแล้ว นะครับ อาการดับคือสตาร์ทไม่ติดเลยนะเหมือนเหมือนมันไม่จุดนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยคร่าวๆที่เราลองไล่เช็คดูเนี่ยอ่ะอันนี้หัวเทียนธรรมดาก่อน เนี่ยหัวเทียนธรรมดา อันนี้ผมเช็ดไปบ้างแล้วนะ หัวเทียนนี่คือ แกะกล่องครับใส่เข้าไปสตาร์ทไม่กี่ทีเองนะออกมาแม่งดำปี๋เลย หัวเทียนเดิมก็ดำเหมือนกันนะครับตอนนี้สรุปง่ายๆคือถ้าไม่ใช้หัวเทียนอิริเดียมนะสตาร์ทไม่ติดเลยที่ใส่อยู่นี่คือหัวเทียนอิริเดียมนะหัวเทียนหัวเทียนอิริเดียมก็มีดำเหมือนกันนะครับปกติ มันจะต้องขาวนะนะครับถ้ารถเผาไหม้สมบูรณ์ แล้วก็ถ้าใส่คอยเดิมอ่ะสตาร์ทไม่ติดเลยต้องเป็นคอยเนี้ยกับหัวเทียนนี้เท่านั้นเลยลองสลับดูแล้ว นะครับแล้วก็รถมันไม่ติดโค้ดเนี่ยไม่มีโค้ดอะไรขึ้นนะ อ่ะพอมันร้อนปุ๊บมาโอเคแล้ว ไม่สะดุดสะดุดอีก เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยครับ พอร้อนปกติพอสักพักหนึ่งเนี่ยเอาละเริ่มแล้วอาการนี่เป็นไง ประมาณนี้ผมไล่ปวดหัวแล้วก็สตาร์ทเนี่ยสตาร์ทมือมันไม่มีนะครับลูกค้าบอกว่ายังไม่ต้องซ่อมก็ได้นะ ก็เลยเวลาซ่อมเวลาเราไล่อาการจะลำบากหน่อยถ้าสตาร์ทเท้าปวดขา ไอ้วันแรกที่สตาร์ทนี่ เอ็นขาพับอักเสบเลยนะ หยุดไปสองวัน วันนี้ก็ปวดปวดหน่อยๆแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ติดง่ายๆครับแล้วก็รถเนี่ยมันฟิตเครื่องแล้วมีกำลังอัดเนาะมันจะแข็งหน่อย เนี่ย โค้ดไม่มีนะเนี่ย โค้ดไม่ขึ้นนะครับตอนนี้เป็นกล่องเดิมนะครับกล่องของ gen แรกนะ โคตรงงนะครับ เพราะว่าผมไม่เอากล่องของ gen สองมาใส่เช็คโค้ดมันก็ไม่เจอเหมือนกัน นะ กล่อง gen สองมันจะอ่าน Data ได้แต่กล่อง gen แรกเนี่ย อ่ามันจะเข้าไปอ่าน Data ไม่ได้มันดูได้แค่บนหน้าจออย่างเดียวเลยครับ จะไม่เหมือนกันนะ เนี่ยแม่งไม่เอาละ จังหวะมันจะติดง่ายก็ง่ายไปเลยจังหวะมันไม่เอาผมก็ไม่เอาเลย พอมันแบบเหมือนจะติดแล้วเนี่ย ต้องแบบเร่งแบบซอยคันเร่งนะถึงจะขึ้นมาได้ แล้วก็รอบต่ำไม่ได้เลย ต้องอยู่ประมาณนี้ เครื่องมีกำลังอัดดีครับวาล์วไม่รั่วแน่นอนเครื่องประกอบใหม่ ตอนนี้มันเหลือแค่ระบบพวกเซ็นเซอร์ เนี่ยตอนนี้คือมันเดินเบาปกติแล้วใช่ไหมพอเราเร่งมันก็จะเร่งได้ปกติ อ่ะแม่งมาตามมือแล้วถ้าเอาไปขับแบบเนี้ยคือไม่ขับได้ปกติแต่จังหวะบางจังหวะอยู่ดีมันนึกจะดับปุ๊บดับทิ้งไปเลยก็มีนะแล้วก็สตาร์ทไม่ได้โค้ดไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็เดินเบาไม่อยู่มันจะมาร่วมกันเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่แล้วแต่ถ้ามันเดินเบาได้นะแม่งก็ขับได้ปกติ แล้วแม่งจะเป็นเป็นหายหายคันเนี้ย แม่งเดินเบาปกติแล้ว เครื่องเริ่มร้อนนะเริ่มรอบขึ้นมาหน่อยนะครับอยู่ประมาณนี้แหละ อ่ะเนี่ยรอบแม่งลงละเนี่ย เนี่ยอ่ะอยู่นี่แม่งก็ลงมาอ่ะเนี่ยแม่งอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะไปแล้วไปแล้วจริงๆนะ